หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 หนูน้อยน่ารัก สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูพินเช่นเคยนะคะ ในวันอะไรลูก ในวันอะไรคะ วันอังคารที่ 27 เดือนกรกฎาคม พศ 2564 นะคะ ค่ะ เราได้หยุดเรียนไปกี่วันลูก ไป 3 วันนะคะ วันเสาร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ ใช่ไหมคะ ค่ะ แต่ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ หน่วยอะไรลูก หน่วยหนูน้อยน่ารักนะคะ แต่เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหาร และมารยาทในการฟัง และก็พูดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ค่ะ มารยาทในการรับประทานอาหารนะคะ ค่ะ มารยาทในการรับประทานอาหารให้เด็กๆทานอาหารให้หมดจานนะคะ ไม่คุยกันขณะทานอาหารนะคะ ค่ะ เวลาเด็กๆรับประทานอาหาร ต้องทานอาหารอย่างระมัดระวังนะคะ ไม่ทำให้เลอะเทอะหรือหกนะคะ และเวลาที่เคี้ยวอาหาร เราเคี้ยวเสียงดังได้ไหมลูก เสียงดังไม่ได้นะคะ ห้ามเคี้ยวอาหารเสียงดังนะคะ และไม่ใช้มือของตนเอง หยิบจับอาหารของผู้อื่นที่จะบริโภคนะคะ ค่ะ นี่คือมารยาทในการทานอาหารนะคะ ค่ะ ต่อไปมารยาทในการฟังและก็การพูดนะคะ เด็กๆจะต้องฟังอย่างตั้งใจนะคะ ตามองผู้ฟังไม่คุยหรือเล่นกันนะคะ และขณะที่เด็กๆฟัง ไม่แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมนะคะ ค่ะ และเวลาที่เด็กๆพูด เด็กๆจะต้องพูดจาไพเราะ พูดด้วยคำสุภาพ ไม่หยาบคายนะคะ พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล และไม่พูดแทรกจังหวะของผู้อื่นนะคะ ขณะที่ผู้อื่นพูดอยู่คุยอยู่นะคะ ไม่พูดแทรก แต่ถ้าเกิดเราจะพูดแทรกเราต้องหยุดก่อนนะคะ ให้ผู้อื่นหรือว่าคุณครูพูดจบก่อนแล้วก็ยกมือถามนะคะ ค่ะ พูดด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ค่ะ ในวันนี้ครูพินก็จบคลิปเรื่องมารยาทในการรับประทานอาหาร แล้วก็มารยาทในการฟังและก็พูดในวันนี้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวครูพินมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะ ค่ะ ใบงานก็คือ ให้เด็กๆระบายสี ภาพ การรับประทานอาหาร แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือ เสริมเกี่ยวกับวันวิสาขบูชานะคะ ให้เด็กๆระบายภาพ เป็นรูปอะไรลูก เป็นรูปพระใช่ไหมคะ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะเด็กๆมาดูใบงานที่2นะคะ ใบงานที่2เสริมเกี่ยวกับพยัญชนะไทยนะคะ เด็กๆค่ะ มาดูตัวแรกเลยค่ะลูก ตัวแรกคือตัวอะไรลูก ตัวอะไรคะ บอใบไม้นะคะ พูดพร้อมกับครูพินค่ะ บอใบไม้นะคะ ตัวที่สองค่ะ ตัวอะไรลูก ปลอปลา ปลอปลา นะคะ ตัวที่สามตัวอะไรคะ ตัวอะไรลูก สอฤษี สอฤษี ค่ะ พยัญชนะไทย วันนี้เรียนแค่3ตัวก่อนนะลูกนะ ค่ะ เดี๋ยว พรุ่งนี้พบกับครูพินใหม่นะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ